ยังไง
จริงๆถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้แบบ
ชฎา
ที่วางอะค่ะฐานมันแข็งแรงมากๆเลยรู้สึกว่าไม่หนักเลยค่ะแค่รู้สึกว่าอยากจะใส่ให้สวยแล้วก็ให้มันเป็นแบบเรียบร้อยเลยไม่กล้าขยับเยอะ
อ่า
การสวมชุดไทยมันจะต้อง
เวลาใส่ชุดไทยมันจะดูแบบขลังตลอดเลยเวลาพี่ย่าแบบจริตจะแบบ ขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอยู่ค่ะพี่เขา brief มาว่าให้แบบมีสมาธิเยอะๆ
แต่เพราะพี่ย่าเป็นหน้า
จริงๆการใส่ชุดไทยมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างที่จะประณีตแล้วละเอียด
ค่ะก็ วันนี้ทานอาหารที่แบบย่อยง่ายค่ะเพราะว่าพี่เขาแบบเย็บเอวเข้าจนเหลือแบบ20อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
โอ้้
ชุดนี้ใช้เวลาฟิตกี่ชั่วโมงครับพี่ย่า
สี่เกือบชั่วโมงค่ะ
อ่า
ซึ่งจริงญาญ่าเอวเท่าไหร่ลูก
นั่งได้ไหมคะ 22
หนูเหรอประมาณ22 23
ต้องรัดให้ได้ 20
แล้วเหลือ20
เหลือ20แล้ว
ถือว่าชุดไทยเป็นอะไรที่แบบทำให้ผู้หญิงเราใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะ
แต่พี่ย่าเป็นคนหนึ่ง
คือจะใส่
พี่ย่าเป็นคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จริงๆชอบมากๆค่ะเป็นคนที่สะสมผ้าซิ่นด้วยค่ะใช่ค่ะก็ซื้อเรื่อยๆยังรู้สึกว่าหาโอกาสที่จะใส่ได้น้อยพอสมควรค่ะก็ดีใจว่าวันนี้ได้ใส่แบบเต็มยศมากๆเลยค่ะ
อย่างวันนี้
เวลาใส่ชุดไทย
อะไรมันยากสุดเหรอสำหรับเรา
อะไรนะคะ
ชุดนี้อะไรยากสุด
ตอนที่นั่งเรือมั้งคะเพราะว่านั่งพับเพียบนานค่ะ
เออ
ก็
ต้องเกรง
เท้าชานิดหน่อย
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะในการนั่งเรือใส่ชุดไทยแล้วนั่งเรือ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่ ใส่ชุดเต็มขนาดนี้ค่ะ
เวลาใส่ชุดไทยพี่แบร์ชมไหม เหมือนนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนางฟ้า
เฮ้ย
นางสวรรค์
เอ่อ
เออ
ไม่นะคะ
เขาเคยมีคำชมบ้างไหมพี่ย่าพี่แบร์
เขาก็ชมเรื่อยๆนะก็จริงๆจริงๆพี่แม่ชอบตอนที่ใส่ผ้าไทยอะค่ะจริงๆเราทั้งคู่ชอบใส่ผ้าไทยนะคะตอนที่แบบไปเมืองนอกก็จะตัดชุดที่เป็นผ้าไทยพอสมควรค่ะอือฮึ
ชุดไหนก็สวย อ่า
แสดงว่าถ้าถึงวันจริงอันนี้ชุดพิธีเช้าเราก็ไม่ติด
โอ้ย
คุยกับแต่ว่ายังต้องรออาจารย์วีรธรรม
อ๋
ตกลงก่อนนะคะเพราะอันนี้วันนี้ชุดของอาจารย์วีรธรรมค่ะ
อ แสดง อันนี้แสดงว่าจอง
ก็ขอไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ดิวต่อเนื่องเลย
แสดงว่าจองตัวอาจารย์ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ Thank you. I'm like
อาจารย์ได้ออกได้เกริ่นไหมคะว่าจะออกแบบให้ประมาณไหน
oh like this ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ถือว่าเป็นการขอ
อ๋อ
ผ่านสื่อ
ขอผ่านสื่อมวลชน
สื่อ
ขอออกสื่อเลย
ทำไมถึงอยากจะเลือกเป็นอาจารย์เมธามาช่วยทำให้คะ
ค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์แต่แบบตอนที่เหมือนแบบทีมของเขาทุกคนนะคะเขามีความรู้เยอะมากๆแล้วเขาก็จะอธิบายแบบตั้งแต่ head piece จนถึงแบบที่มาที่ไปของผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า
อ่า
it's so beautiful รู้สึกว่าแบบ
อย่างนี้ชุด
เออ
like โชคดีมากๆที่ได้ใส่ค่ะ
อุ๊ยแสดงว่าในอนาคตจะได้เห็นเครื่องเต็มในงาน
แบบนี้เลย
เลยหรือเปล่า
บอกอาจารย์แล้วว่าอยากใส่สีอะไรค่ะ
อ๋อ
โอ้
ว่าบอกทีมอาจารย์ค่ะ
เออแต่เอวต้อง 20นะลูกเอวต้อง20นะลูก
อันนี้เป็นความ
จะบอกเขาเลยว่าเอาอีกเอาอีกรัดอีกรัดอีก
อันนี้เป็นความตั้งใจของมิยาเลยไหมว่าแบบในวันสำคัญของเราเราอยากจะมี moment ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะหนูว่าอันนั้นคือเป็นหนึ่งอย่างที่แบบ Look for อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ มากๆๆๆเลยค่ะ แล้วก็จริงๆ เป็นวัฒนธรรมที่ฝรั่งหลายคนอยากแบบบินมาเพื่อทำด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบโอ้นี่คือบ้านเกิดของเราได้ไปขอนแก่นของพี่ณเดชน์ด้วย ก็รู้สึกว่าแบบอันนี้จะเป็นแบบสิ่งที่ complete ที่สุดในชีวิต
แล้วเครื่องหัวต้องเต็มแบบนี้ไหม
ไม่ได้
เอาจริงๆนะคะ หนูยังไม่รู้ว่าธรรมเนียมของภาคอีสาน
ต้องใส่อะไร
เขาใส่อะไรบ้าง
แสดงว่าชุดอื่นยังไม่คิดแต่คิดชุดไทยก่อนเป็นชุดเปิด
เป็น
เป็น
ใช่ค่ะ เรียบร้อยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยคิดแล้ว
ชุดสะใภ้ขอนแก่น
เป็นชื่อชุดเซอร์ไพรส์ขอนแก่น
สะใภ้ขอนแก่น
แต่ตกลงแต่งมาไหนรู้ยัง
ยังไม่ได้วันค่ะ แต่รู้ว่าปีไหน
ได้เดือนยัง
ปีไหน
ปีไหนคะปีไหนคะ
ไม่ใช่ปีหน้าค่ะ
ปีนี้
69เหรอ
ปีนี้ไม่ทันไง
69เหรอ
ปีหน้ายังไม่ทันอีกเหรอ
69กลางปี
70เหรอ
2026
20
227
26
26
26
26
อ๋อ
เอาณเดชน์ยังไม่เคยพูดหรอคะ
ยังค่ะ
Thank you, thank you.
แต่ที่แน่ๆมีชื่อลูกแล้วมีชื่อลูกแล้วยังไง
ญาญ่าอธิบายหน่อยว่ามันออกเสียงยังไง
มันยากแค่ไหน
เข้าใจมาตลอดว่าณเดชน์พูด
เอาชื่อลูกออกเสียงยังไงคะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่งั้น inspiration การเดินถนนแล้วมันเห็นชื่อลูกมันมายังไงหรอ
เออ
พี่แม่เล่าให้ฟัง
เดินริมถนน
บอกว่า
ระหว่าง
เดินริมถนน
ระหว่างเดิน
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะเรากำลังเดินกันอยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจริง ๆ มีชื่อที่อยู่ในใจมานานมากๆๆๆๆแล้ว แต่ว่ามันยากพอสมควรค่ะเหมือนแบบที่บ้านก็จะแบบอู้แน่ใจเหรอมันยากมันเรียกยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะออกเสียงยาก
แล้วตอนนี้พี่แบ
การออกเสียงมาเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วมันออกเสียงยากขนาดไหนถึงขั้นที่แบร์ต้องท่อง
ต้องท่อง
ไม่บอก
ขอบอกระดับความยากหน่อย
accent มันต้อง
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ like the letters ที่อยู่ในนั้นนะคะมันแบบมันรวมตัวกันแล้วมันต้องใช้ลิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เรากังวลไหมปัญหาคุณปู่คุณย่าเขาจะไปกันได้ไหม
ซ้อมกันหมดแล้วค่ะ
ซ้อมกันหมด
แล้วมันต้องใช้ accent อังกฤษหรือ accent ยังไง
ได้หมดเลยค่ะ
แต่พี่
อีกนิดนึงจะพูดแล้วเนี่ย You guys are so good.
ไม่แต่พี่แบร์บอกว่าญาญ่าซีเรียสมาก ถ้าออก accent ไม่ถูก
ใช่ค่ะ แต่พี่แบร์ตั้งชื่อผู้หญิงนะคะ
โอ้ย
ตั้งชื่อผู้ชาย
เพราะแสดงว่าการที่จะมีลูกแฝดก็ไม่ก็การที่จะมีลูกแฝดก็คือไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เอา
ทีละคน
ไม่เอาแฝด
ทีละคนเลย
ทีละคน
ชื่ออะไร
เอาแฝดไหม
ไม่สักพยางค์หนึ่งเหรอคนจะได้ไปนั่งคิดไงจะได้มานั่งเล่นกัน
เคย เคยพูดแล้วค่ะ
อุ๊ย
เคยหลุดแล้วเคยหลุด
แต่ไม่ได้ทั้งชื่อนะคะ
พยางค์หนึ่ง
แค่อันแรก letter แรกกับ letter สุดท้าย
ไปพูดที่ไหนลูก
เคยพูดที่ไหนพี่พวกพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่ The Standard Pop ค่ะตอนที่สัมภาษณ์
ไหนลองเอาใหม่
กี่พยางค์กี่
พยางค์ไหนเอาขอหน่อยอีกทีหนึ่ง
I don't want to รู้สึก
ทำยังไงก่อน
เริ่มต้นด้วย R ค่ะ
เออ
จบด้วยจบด้วย
จบด้วย
ไม่บอก
ระหว่าง
ชื่อมันมีความหมายไหมพี่ย่าแปลว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แม่ปลาเรียกถูกไหม
แม่
แม่ปลาเรียกถูกไหม
ยาย่าลูกญาญ่าญาญ่าลูก R นี่ก็คือ R นะ R
R
โอเค
ชุดไทยพี่ยาใช่ไหม
Yeah, R R.
ดูเป็นชาวบ้านมากเลยแอดเวน
แล้วมีชื่อแบบให้เรียกง่ายๆเลยด้วยไหมคะ
จริงๆจริงๆระหว่างชื่อผู้หญิงกับชื่อผู้ชายไหนยากกว่ากัน
พยางค์เดียวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมีไหมชื่อ
อ่า
มีค่ะแต่ว่าต้องถ้าหนูบอกทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันคือชื่ออะไร
สำรอง
ไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยว
ระหว่างชื่อเรากับชื่อของพี่ณเดชน์อ่ะผู้หญิงกับผู้ชายอันไหนยากกว่ากัน
เรียกยากกว่ากัน
ญาญ่าลองพูดมาเดี๋ยวพี่ช่วยพูดว่ายากหรือง่าย
พี่จะได้ซ้อมเลย
ห้ามหลุดห้ามหลุด
พี่จะได้พร้อมบ้าง
อุ้ย
อ่านปากของฉันนะ
พี่ดาวจีต้องอ่านวิชาอ่านปากย่าแล้ว
ไม่แต่อันนี้บอกว่า
เอ็นดู
ชื่อของพี่ที่พี่แบร์คิดง่ายค่ะ
ไม่แต่ชื่อพี่แบร์คิด
ของพี่ณเดชน์มาจากไหนชื่อลูกชายไอชื่อลูกชายมาจากไหน
หนูกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วเขาหันมาอ่านว่าชื่อนางเอกของเรื่องชื่อว่าอะไรค่ะ
อนงแน่เลยกูว่า
อนง
อนง
คือที่ไม่ยอมบอกเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปใช้ก่อนหรือแบบ
ไปตั้งก่อน
ไม่ค่ะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาแบบเขาพูดกันไหมอะก่อนที่จะมีลูก
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละ
อันนั้นจริงๆญาญ่าเคยได้ยินไหมว่ามีคนเคยใช้ชื่อนี้มาก่อน
แล้วแต่
เคยสำรวจยัง
มีหนึ่งคนที่พวกเราชอบมากๆทั้งสองคนนะคะชื่อนี้
แอบิเกล
แต่ว่าไม่ใช่ชื่อเด็ก
อ๋อเป็นนัก
ชื่อคนโต
ใบ
แสดงดารา
คำใบเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้แป๊บนึงถ้าสิบคำถามวันนี้ไม่จบเลย
อ๋อ
ทำไม
หนูว่า I don't think you ย่าว่าไม่ย่าว่าเดาไม่ได้แน่นอน
นี่
แต่พี่ย่าจะมีชื่อภาษาไทยไหม
ต้องมีไหมอะชื่อภาษาไทย
ยังไม่คิด
เรียกพยางค์เดียว
ไม่อยากมีค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
แค่ชื่อภาษาอังกฤษก็ยากแล้ว
แค่
สับสนเหรอ
เนี่ย
แต่ว่าเรื่องเลี้ยงลูกเราก็ถนัดเลยเพราะล่าสุดไปงานแต่งงานเพื่อนเราก็อุ้มเขาแบบ
เป็นภาษาอังกฤษ
ผมกันฉับ
ไม่หนักเลย
ค่ะก็ เขาแค่6 เดือนก็เลยไม่หนัก
เออ
เท่าไหร่ค่ะ
แต่เราอุ้มน้องเกลไหว
เทียบกับน้องเกล
ไหวไหวไหว
นั่นแต่เราอุ้มตัวเองไปไงแสดงว่าเราแข็งแรงอยู่นะพี่ย่า
ผ่าน
จริงๆ หนูค่อนข้างแข็งแรงค่ะอือฮึ
ใช่กอบไหม
ช่วงนี้ซ้อมอุ้มเด็กเลยใช่ไหมคะซ้อมรอเลยใช่ไหมลูก
ไอ้
แต่หนูยังคุยกับพี่ณเดชน์แล้วค่ะแล้วอีกนานอีกนา
ก็คือแต่งงานปี
นานคือหมายถึงการมีน้องเหรอคะ
นกว่าจะมีค่ะใช่ค่ะ
แต่งงานอีก 2ปี
นานคือหมายถึงการมีน้องที่นานมาก
ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าจะแต่งก็อีก2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้สรุปก็คือเราจะรอมีลูกพร้อมคิมหรือให้คิมมีก่อน
เพราะที่อีก2 ปีจะมีนะ
ปี
เออเราก็อีก2 ปีแต่งก็มีพอดีเลยนี่
คิมจะมีปี 2026ที่เราแต่งงานหรือเปล่า
คิม ใช่ค่ะ ปีที่แต่ง คิมก็จะ
เขายังไม่บอกเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เขาบอกว่าให้เขามีก่อนพี่ย่าผู้ชายมีลูกเด็กกว่า
ใช่ไหม
โอเคแต่เขาบอกให้เขามีก่อนเขาบอกให้เขามีก่อนนะ
ได้เลย
ได้เลย
พร้อมพร้อม support
หมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อน
นี่ไง
หมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อน
อันอะไรคะ
อั้นอย่าเพิ่งมีลูกอย่าเพิ่งมีลูก
อย่าเพิ่งมีลูก
อันคืออย่าเพิ่งมีลูกคำว่าอันเนี่ยอย่าเพิ่งรีบมีลูก
ไม่ต้องรีบแปลว่าไม่ต้องรีบแปลว่าไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
มีนี่คือไม่ต้องรี บ
ไม่รีบ
อ่ะแล้วอย่างปี2026มองไหมคะว่าแบบช่วงไหนกลางปีต้นปีปลายปีมียัง
รอดูฤดูกาล
นี
ฤดูกาล่
ค่ะ
นะครับ
มันต้องวางแผนงานในต่างประเทศไงมันจะต้องล็อก
ต่างประเทศเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะ
timing หรือยัง
แต่ว่าที่บ้านเราอะค่ะ
เตรียมที่บ้านต่างประเทศ
เตรียมเยอะกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ มีกี่ที่ตอนนี้อ่ะที่ขอนแก่นหนึ่งที่นอร์เวย์หนึ่งแล้วก็ที่กรุงเทพหนึ่ง
สามค่ะ นะคะกรุงเทพใช่ค่ะ
โอเค
ถามเรื่องละครหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อน
อนงสู้คนทุกคนเลยเนอะขนาดพี่กิ๊กเรายังสู้เลยนะ
จริงๆเป็นละครที่รู้สึกว่า สบายใจตอนที่เล่นมาก ๆเลยค่ะ เพราะว่ามัน
ปล่อยจอยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะแบบไม่ได้คิดก่อนทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นละครที่ค่อนข้างแบบ โรแมนต์ล้วนๆแบบ feel good สุดๆๆๆๆก็เลยเป็นละครที่เล่นแล้วแบบรู้สึกสบายใจมากๆ แล้วออกมาแล้วดีใจมากวันนี้คนเรียกหนูว่าอนงมากกว่าญาญ่าค่ะ
ปลื้มใจไหมคะปลื้มใจไหมคะ
ปลื้มใจมากๆแบบ
แล้วอนง
happy ค่ะ
อนงเป็นไอดอลลูกสะใภ้หลาย ๆ คนที่สู้กับ
ที่สู้กับแม่ผัว
ได้เก่งมาก
คืออนงเขาสู้เพื่อความสุขในอนาคตของทุกคน
แล้วถ้าเป็นญาญ่าเจอแม่ผัวอย่างเงี้ยลูก
ก็จะพยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้อนาคตมีความสุขกันทุกคน
แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
แม่แก้ว
ฮะ
แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
ก็ happy กันทุกคน
แล้วหลายคนเป็นห่วงอนงว่าอนงเปลี่ยนนับไหมว่าตั้งแต่จะจบแล้วเนี่ยเปลี่ยนมากี่ชุดแล้ว
ตอนนี้เหรอคะเพิ่งเห็นพี่เก๋ลงว่าประมาณ115มั้งคะ
อ่ะอย่าง
เราดีใจไหมหลายคนชมแล้วเขาก็แต่งเป็นโค้
เป็นไวรัล
น่ารักมากเลย เก่งกันนะคะ เพราะมันร้อน แย่มันร้อนพอสมควรค่ะ ก็ขอบคุณมากๆกับเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์เรื่อยๆค่ะ น่ารักมากๆเลย
ความรู้สึกที่แบบคนตามรอยเราตามรอยละครแต่งตัวเหมือนอนงอะไรอย่างเงี้ย
สถานที่ที่
ชอบค่ะจริง ๆ อยากไปทำบ้างแต่ว่ายังไม่ว่าง แต่ว่าจริงๆถนนแถวๆนั้นมันสวยมากๆด้วยค่ะ
อ่ะฝากอนงกำลังจะไป
จบแล้ว
แล้วจบแล้วฝากหน่อย
ฝากด้วยนะคะ1ใน100นะคะ อีก 2 วันจะอวสานแล้วค่ะ ก็เหลืออีกแค่ 2 ตอน ฝากด้วยนะคะ ฝากอนงกับคุณพระด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ